มาหาความรู้กันวันนี้ มาฟังสัมมนาหน่อยเนี่ย วันนี้มางานสัมมนานะครับ มาความรู้นิดหนึ่งความรู้น้อยช่วงนี้ ความรู้น้อยแล้วมันทำให้เสียตังค์อะนะครับ
กรรมฟอกยาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีการ
ปกติผมก็ดู รายการนี้ผ่านทางทีวีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็วันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่นะ ที่กว้างมากอะนะทีแรกผมเข้าใจว่าคนจะไม่เยอะแต่ดูท่าแล้วน่าจะเยอะอยู่
แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ
ผมว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลยอะนะครับ
ของเล่นสัตว์เลี้ยง
ดูกราฟเนี่ยเซ็นเตอร์แบงก์ตอนเดือนมิถุนายนแรง ครับด้วยข่าวกังวลเรื่องค่าฟีเหนือสูงโน่นนี่นะครับปรากฏว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่หลายคน
คนเยอะเหมือนกันนะ เสียงค่อนข้างดังอะนะครับ ครับสำหรับงานนี้ก็คือว่านอกจากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็มาดูไอ้นี่ด้วยการทำ production ของงานทีวีนะครับ ค่อนข้างจะเจ๋งนะ งานเขาทำ organize เขาจัดค่อนข้างจะเจ๋งมากๆ เรียบร้อยงานที่มีผู้ใหญ่เยอะๆ staff ทุกคนนี่แต่งตัวเรียบร้อยมากนะครับ เป็นอะไรที่ เออดีมากๆ เดี๋ยวช่วงบ่ายต้องกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ กลับเข้ามา จะได้เจอกับอาจารย์ดรนิเวศตัวเป็นๆแล้ว ติดตามอาจารย์มาตั้งนานได้อ่านหนังสือที่อาจารย์เขียนน่ะตีแตกที่เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการลงทุน คือ ค่อนข้างเก็บตัวกับการซื้อซื้อขายขายอะ day trade ไม่ เจอแล้วไปมี อาจารย์ดรนิเวศแล้วก็คุณโจลุยสารแล้วก็ คุณประกิต แค่สามท่านนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ
หุ้นพวกนี้เนี่ยระยะกลางยาวจะไม่ได้โตกว่าในอดีต
กลับมาอีกทีนึงไม่มีที่นั่งแล้วข้างหน้านะครับ เหลือเชื่อเหมือนกัน
แต่ระยะสั้นถ้าเกิดตลาดกลับ
ไม่คิดว่าคนจะสนใจขนาดนี้
ราคาลงมาอาจจะเป็นจังหวะที่เราศึกษาให้ดีว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญในประเทศไทย
เขามีเรื่องของการ
ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับวันนี้ เอ้ยคุ้มค่าครับเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ อันที่จริงผมไม่เหลือเงินสดสดในพอร์ตแล้วนะเหลือแต่หุ้นที่ไม่สามารถซื้อขายได้ แต่ก็ยังว่านะครับการหาความรู้ก็ยังคงจำเป็นอยู่ เราก็เหมือนกับเรือที่ตัดสินใจออกจากฝั่งมาแล้วนะครับ ความรู้มันก็เหมือนกับใบเรือนะถ้าเกิดว่า เราไม่รู้ว่าลมบูรพามันจะมาเมื่อไหร่นะแต่ถ้ามันมาเราก็พร้อมที่จะกางใบรับลมตอนนี้ก็จำเอาจำเอาไปก่อนนะกับไม้พายอันเล็กๆของเรานี่แหละ เจอของถูกใจฮะ ก่อนจะกลับนะครับ เดี๋ยวมาซื้อของนิดนึงที่นี่เลย <laughs> มิสเตอร์ ดี ไอ วาย กำลังจะหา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  หาอะไร นี่เลยพุก สิบห้าบาท ได้แล้วนะครับ พุกผนัง พุกผนังเบาจะเอาไปติดบีบีกันนะครับ กับห้องด้านบน อุปกรณ์เยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมเพิ่งเคยจะเข้ามา น่าจะได้นะครับ เอาไปติด